อืม ฝนตกเล่นเบิดมือแล้วพี่น้องป้องปลายมานี่นะ ตอนนี้กำลังเก็บใส่เดือน เก็บใส่เดือนไปเกลือปลา <laughs> ปลาธรรมชาติดอกว่า ใส่เบ็ด ตกเบิดมืออะไรแนวนี้แหละเนาะ จังหน่อยน้ำไหลมาแห้งๆเนี่ยมันก็ไต่หยาบๆอยู่นี่นะ มื้อนี้บ่ได้ทำการทำงานแล้วฝนตกลิน กินและนอนละมื้อนี้ ฮะ โอ้เพิ่นน่ะเริ่มละเริ่มละ นี่เลอะน้ำไหลมาวางอันนี้หลายๆนี่มันจังหลายนี่ น้ำไหลมารวมตัวกันนั่นนี่แล้วเพิ่นก็ไต่มาอย่าง เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่แล้ว ไอ้เศษเดือนมันก็มานำน้ำเด้ ตอนน้ำไหล
หลายโพดมันทำเป็นลมมา
ฮะ
หลายโพดมันทำเป็นลมมา
เออเดี๋ยวน้ำท่วมเพิ่นนะเพิ่นก็หมดขึ้นมาแล้วแหละ มันบ่ไต่ออกบ่ ตกก็ตกซื่อๆนั่นเนี่ยบ่ลมบ่ผ้าบ่ห้องไผ ตกทั้งลมทั้งฟ้าอะไรเป็นย่าน พุ่นน่ะพุ่นน่ะปื้อโช พุ่นน่ะ มาแล้วพุ่นน่ะเก็บทันบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออเดี๋ยวทำไปเลย
บ่ทัน
หลายคน
เออเขาบ่ได้เก็บนำผู้ใดเด้อเบิ่งแน่พุ่นน่ะเปิ้นนั่นๆๆเป็นไร
เออ
อันไต่มาไต่มาพุ่นน่ะโอ้ หลายแท้
อันนี้ครับ
ยื้อไปไกลเถอะถาเก็บเอาแต่นั่นนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ น่ะ ไต่มาหลายแท้
ตอนนี้คอยเรือลงมาเรื่อย
ฮะ เอ้ย ถ้าน้ำน้ำขึ้นมาฮอดนี่นั่นแห้งหลายนี่